ในสมุดสำรองเจ้าชายแฮร์รี่แบ่งปันเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสะเทือนใจเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ระหว่างลูกๆของเขา อาชีและลิลิเบตและย่าทวดของพวกเขา ราชินีอลิซาเบธที่สองเล่าถึงแก่นแท้ของการประชุมของพวกเขาไม่นานก่อนที่องค์อธิปไตยจะสิ้นพระชนม์ แม้ว่าความขัดแย้งในครอบครัวจะถือเป็นการสิ้นสุดรัชสมัยของพระองค์ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ด้วยพระชนมายุ เก้าสิบหก พรรษาเจ้าชายแฮร์รี่และพระราชินีอลิซาเบธที่สองทรงมีความสัมพันธ์ที่พิเศษและแน่นแฟ้นมาก มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับเจ้าชายที่ย้ายไปแคลิฟอร์เนียเมื่อสองปีก่อนและอาศัยอยู่ห่างไกลจากครอบครัวของเขา เขากลับมาในช่วงเวลานี้ในหนังสือเล่มแยกของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาเล่าถึงช่วงเวลาสุดท้ายที่องค์อธิปไตยผู้ล่วงลับได้แบ่งปันกับหลานของเธอ อาชีและลิลิเบตในระหว่างการเยือนสหราชอาณาจักร อาชีและลิลิเบต ความผูกพันที่แตกต่างกันที่รวมพวกเขาเข้ากับราชวงศ์ อาชีเกิดที่ลอนดอนเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันสิบเก้า ได้รับการแนะนำให้รู้จักกับปู่ย่าตายายของเขาในวันที่ แปด พฤษภาคมก่อนที่พ่อแม่ของเขาจะตัดสินใจออกจากราชวงศ์เพื่อไปตั้งรกรากที่แวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา ในปี สองพันยี่สิบ ลิลิเบตสำหรับเธอเธอเกิดเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด ในเมืองซานตาบาบารา รัฐแคลิฟอร์เนียห่างไกลจากวินเซอร์ ด้วยเหตุนี้เธอจึงเป็นหลานเพียงคนเดียวของสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธที่สองที่เกิดนอกสหราชอาณาจักร ต่างจากคนโตของเธอที่อาศัยอยู่ภายในราชวงศ์เกือบหนึ่งปี ลิลิเบตได้พบกับครอบครัวชาวอังกฤษของเธอในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้น อันที่จริงเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวันครบรอบทองคำของอลิซาเบธที่สองในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ในลอนดอนลิลิเบตนั้นซึ่งมีชื่อจริงเป็นชื่อเล่นที่มอบให้กับเอลิซาเบธคุณทวดของเธอ จะได้เจอคุณย่าครั้งแรกและในโอกาสเดียวกันนี้เองที่เธอจะเฉลิมฉลองวันเกิดครั้งแรกในลอนดอน ช่วงเวลาสุดท้ายของจักรพรรดิกับเหลนของเธอ ในหนังสือเล่มใหม่ของเขาเจ้าชายแฮร์รี่เปิดเผยกับช่วงเวลาสุดท้ายที่กษัตริย์ผู้ล่วงลับได้ใช้เวลากับอาชีและลิลิเบตระหว่างการเดินทางครั้งนี้ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แฮร์รี่อธิบายว่าลูกๆของเขาประพฤติตนอย่างไรในระหว่างการประชุมที่รอคอยมานาน ซึ่งชวนให้นึกถึงการมาเยือนครั้งสุดท้าย เจ้าชายแฮร์รี่บรรยายฉากอันซาบซึ้งนี้ว่าอาชีทำท่าโค้งคำนับอย่างกล้าหาญ ลิลิเบตน้องสาวของเขากำลังกอดหน้าแข้งของกษัตริย์ และแบ่งปันภาพสะท้อนของคุณยายของเขา กล่าวด้วยท่าทีงุนงงพวกเขาเป็นเด็กที่ใจดีที่สุด ปฏิกิริยาแห่งความประหลาดใจที่กระตุ้นโดยอธิปไตยโดยพฤติกรรมของเด็กๆเจ้าชายแฮร์รี่จึงอธิบายเธอคาดหวังให้พวกเขาดูเป็นอเมริกันมากกว่านี้หน่อยได้ไหมเขาเขียนว่าในความคิดของเธอหมายความว่ามีชีวิตชีวามากขึ้น